สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกๆคนก็อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยต่อจากคลิปที่แล้วหรือเปล่าไม่ต่อค่ะ คลิปนี้งดดราม่าค่ะไม่ดราม่าเลยนะคะงดเฮฮาเอ้ยเริ่มเฮฮานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยกันมานานแสนนานนั่นเองค่ะทุกคนคือ คลิปตอบคำถามเกี่ยวกับทรงผมหรือว่าเส้นผมของดิฉันนั่นเองค่ะ ซึ่งถามว่าพี่คะใครขอคะอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าขอมาแล้วนะคะ ประมาณ 8 เดือนที่แล้วนะแต่แบมลืมค่ะแบมต้องสารภาพ I'm so sorry everyone แบมลืมค่ะ เป็นคำถามที่รวบรวมมาแล้วนะคะ จากพวกคลิปต่างๆ นานานะคะ ที่เป็นคลิปเกี่ยวกับเส้นผมไม่ว่าจะเป็นคลิปยืดผมคลิปว่านหางจระเข้คลิปหนีบผมหรือว่าคลิปอะไร พี่หนูขอไปตั้งแต่เมื่อ 8 เดือนที่แล้วไม่ก็เมื่อปีที่แล้วแล้วมั้งคะพี่เพิ่งมาทำ
แล้วแต่พี่ค่ะ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่ลืมนะคะ
โอเคค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คำถามแรกเลยนะคะ แบมบอกเลยว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมเนี่ย จะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่ามีเทคนิคมากมายก่ายกองนะคะ ให้กับน้องๆทุกคนแล้วก็ให้กับทุกคนนั่นเองค่ะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
แบมจะต้องขออนุญาตยืมโทรศัพท์น้องมานะคะ ติ๊งๆนะคะ เพราะว่าดิโทรศัพท์เริ่มรวนแล้วนะคะ เริ่มอยากได้ใหม่แล้วนะคะ นิสัยเสียมาก
โอเคนะคะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่นอกๆหน่อยนะ ก็คือใช้เอฟเฟกต์อะไรตัดต่อคะนะคะ จาก Sora Channel นั่นเองใช้เอฟเฟกต์อะไรฮึแอปอ๋อแอป <laughs> ใช้แอปอะไรตัดต่อคะนะคะสำหรับแอปที่แบมใช้ตัดต่อนะคะ ก่อนหน้านี้แบมใช้ติ๊งดิง KineMaster นะคะแล้วก็ใช้โปรแกรมในคอมด้วยนะคะสำหรับคลิปไหนนะคะที่แบบค่อนข้างมีเอฟเฟกต์น้อยหรือว่าภาพชัดเนี่ยก็ใช้โปรแกรมในคอมเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ปัจจุบันที่ใช้อยู่นะคะก็คือติ๊ง CapCut นั่นเองค่ะ ซึ่งแบมคิดว่าแบมน่าจะเปลี่ยนแล้วนะคะไป
ตัดในคอมดีกว่าเพราะว่ามันยากมากทุกคน มันไม่ได้ยากก็คือมันใช้เวลานานมากในการจะตัดเสร็จก็คือนางล้วนเก่งมากนะคะ น่าจะเป็นเพราะโทรศัพท์ของแบมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ โอเค มาอันต่อไปกันเลยทุกคน
คือพี่ผมยาวเร็วมากเลยค่ะ คือสระผมใช้ครีมนวดใช้ว่านหางจระเข้ผ่านไป1สัปดาห์ยาวเร็วอยู่นะ ขอบคุณนะคะ อ๋อ ตอนแรกคิดว่าจะเสีย ขอบคุณพี่ม มากๆนะคะ จากน้องเกษรินนะคะ น้องบอกว่าผมพี่ยาวเร็วมากนะคะ แล้วก็ลองใช้ตามแบมแล้วถือว่าผ่านนะคะ โอเคสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าแบมทำยังไงให้ผมยาวเร็วนะคะ ก็ติ๊งดิงคลิปนี้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะให้แบมอัปเดตณปัจจุบันนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแบมจะมาอัปเดตวิธีกันเนาะใช้อะไรดูแลผมคะผมยาวเร็วมากนะคะสำหรับวิธีการดูแลเส้นผมนะคะ ก็คือหลักๆเลยเนี่ยแบมจะสระผมนะคะ ประมาณตอนเย็นนะคะ ทุกวันหรือวันที่แบมออกกำลังกายหนักๆนะคะ เพราะแบมรู้สึกว่าการที่ชำระล้างหนังศีรษะหรือว่าหนังหัวของเราเนี่ยมันจะทำให้พวกสิ่งสกปรกต่างๆ ไม่เข้าไปอยู่ในหัวของเรา ไม่หลงเหลือในตอนกลางคืน แล้วมันก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยเจริญพันธุ์นะคะ หรือเจริญเติบโตได้เต็มที่เจริญพันธุ์ทุเรศมากเลย คำถามต่อไปนะคะ ลงน้ำยาอันนี้ถามของคลิปยืดผมนะคะ ลงน้ำยาใกล้โคนผมจะหักขาดไหมคะ เพราะเคยยืดมานานแล้วผมขาดและหักค่ะ เขาบอกว่าลงน้ำยาใกล้โคนผมสำหรับที่แบมคิดนะคะ ลงน้ำยาใกล้โคนผมเนี่ยคือปกตินะคะ ถ้าเรายืดเองเราไม่สามารถลงให้มันใกล้โคนผมขนาดนั้นได้อยู่แล้วนะคะ เว้นแต่ว่าตรงช่วงนี้สำหรับแบมคิดว่าถ้าส่วนไหนที่มันไม่ได้หนีบแบมไม่มีความสามารถที่จะไปหนีบพวกแบบเนี่ยพวกที่แบบใกล้โคนผมขนาดเนี้ยได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะผมแบมจะไม่หักแน่นอน เพราะว่าแบมไม่มีความสามารถในการหนีบให้มันแบบปุ๊บอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าคุณมีความสามารถซอกซอนไปได้ขนาดนั้นแบมคิดว่านะคะ อันนี้แบมได้ยินมานะเขาบอกว่าโคนผมจะหักนะคะ ก็คือมันจะมีความแบบหักหรือหัวรีบๆใช่หัวรีบๆแปรๆนะคะ อันนั้นเนี่ยก็คืออันนั้นมันแล้วแต่ช่างแล้วนะคะ แต่ส่วนมากช่างส่วนมากเขารู้อยู่แล้วนะคะว่าไอ้วิธีการลงน้ำยาใกล้โคนผมเนี่ยจะทำให้ผมขาดแล้วก็ผมเสียด้วยนะคะ อันนี้ถามว่าจะหักไหมอันนี้แบมตอบนะคะว่าหักแล้วก็ผมจะเสียไหมผมไม่เสียแต่ขาดค่ะ อันนี้แบมบอกเลยนะคะ แต่ขาดที่แบมเคยได้ยินมาแล้วแบมหาข้อมูลมานะคะ
พูดเยอะมากเลยทุกคนแบมไม่เข้าใจทำไมแบมพูดเยอะขนาดนี้
พี่คะสอนหนีบผมข้างหลังหน่อยนะคะนะอ๋ออันนี้นะคะสำหรับคลิปสอนหนีบผมข้างหลังแบมเคยสอนไปแล้วนะคะ ก็คือค่อยๆขยุกหรือว่าเอานิ้วของเราเนี่ยซอนออกมา หรือถ้ามันร้อนนะคะ ให้ใช้หวีหวีแล้วก็เอานิ้วข้างล่างนะคะ ดันหวีไว้แล้วก็ปื้ดออกมานะคะ แล้วก็ค่อยๆหนีบค่อยๆลูดเขานะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วมันจะเก่งเองนะคะ โอเค และสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปหนีบผมเนี่ยมีมากมายก่ายกองค่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็แปะไว้นะคะติ๊งเยอะมาก เยอะเยอะจริงนะคะอ่ะอันต่อไปเขาถามว่าตรงถาวรไหมคะโอ้ทุกคนแบมต้องบอกเลยว่า ถาวรนี่คืออะไรจนถึงแบบสิ้นสุดของชีวิตอายุไขเลยเหรอ
สำหรับแบมแบมคิดว่า 3 เดือนเนี่ยโอเคแล้วนะสำหรับผมตรงที่จากยืดเนี่ยก็คือ
คือไม่ต้องตื่นแต่เช้ามาเพื่อมายืดผมในตอนเช้าๆเนี่ย3 เดือนก็โอเคแล้ว150หรือยืด120อ่ะไม่ต้องเอาตรงถาวรอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คือตรงๆเลยก็คือไม่ตรงถาวรค่ะ ไม่มีอะไรที่ทำให้เราตรงถาวรได้นะคะ เพราะว่ายืดผมที่ร้านก็ 6 เดือนถึง 1 ปีไปยืดใหม่เหมือนเดิมนะคะตอนที่หนีบผมให้ดูนะคะสำหรับคนที่ถามกันมาเยอะมากๆว่าใช้ที่หนีบผมรุ่นอะไรของอะไรนะคะ อันนี้นะคะแบมบอกเลยว่าสายประหยัดน้องๆเนี่ยที่คิดแบบอยากได้ที่หนีบผมดีๆ ผมไม่เสียแล้วก็หนีบได้ทุกวันหนีบตรงอะไรอย่างนี้แบมแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นของอะไรเนี่ย EKL นั่นแหละนะคะ รุ่น 1066 นะคะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่นะคะมันโอเคนะคะ อันนี้แบมซื้อมาใหม่แล้วนะคะ มันจะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ มันก็ใช้ได้นะ แต่บางทีแบมคิดว่าถ้าแบมแนะนำได้สำหรับคนที่มีงบนิดนึงก็ซื้อที่มันแบบดีๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาซื้อแบบนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าแบมรู้สึกว่าแบมเคยใช้แล้วมันระเบิดค่ะ <laughs> มือแบมนะคะ ตรงหัวปลั๊กตัวนี้ทุกคนแบมไม่รู้ว่าเขาโดนความร้อนหรือยังไงนะคะ คือแบบอ๋อใช่เพื่อนแบมอะหนีบไอเสียบเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็วางไว้แล้วเขาก็เอาเนี้ยเนี่ยวางทับกันแล้วตรงเนี้ยมันมีความร้อนเว้ยมันก็ไปทับสายอย่างนี้ จากนั้นแบมก็เลยจับอันเนี้ยมาแล้วก็ไปเสียบแล้วน้องอ่ะทุกคนมันระเบิดค่ะมือแบมมันระเบิดพวกอย่างเงี้ยทุกคนแล้วแบมมือแบมดำเว้ยแต่ตอนนั้นอ่ะแบมไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันร้อนหรือมันอะไรแต่แค่มือแบมดำแค่นั้นนะคะ อันนี้นะคะขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันเนาะเพราะว่านานแล้วนะคะ คือเราผมฟูพอรีดแล้วไม่อะไรไม่ฟูผ่านไปสักพักเหงื่อออกแล้วกลับมาผมฟู ผมบานนะคะ ควรทำยังไง อันนี้นะคะแบมแนะนำให้บำรุงให้ผมเนี่ยสุขภาพดีตั้งแต่แรกก็คือก่อนที่เราจะยืดเลยเนี่ยแบมแนะนำให้ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ หลังจากที่สระนะคะ ก็คือหลังจากที่เราสระผมแล้วก็หมาดๆแล้วเนี่ยให้ใช้น้ำมันมะพร้าวถูกับมือ แล้วก็ชโลมไปที่ผมนะคะ แล้วผมของเราเนี่ยก็จะมีความคลายความหยิกลงนิดนึงนะคะ เวลายืดเวลาหนีบไปเนี่ยเวลาเขาฟูเขาก็จะไม่ได้ฟูแบบ หรือว่าออกเยอะอะไรขนาดนั้น แต่เขาก็จะแบบนิดๆคลายนิดๆอะไรอย่างนั้นนะคะ แบมแนะนำเนาะสำหรับใครที่แบบผมอยากมากๆ อันนี้แบมเคยใช้แล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แบมขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หลายๆ คนก็จะได้ทริคดีๆนะคะ แล้วก็ตอบคำถามไปแล้วเรียบร้อยเนาะนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะถามอะไรแบมอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะมาตอบแล้วก็จะเอาเทคนิคดีๆนะคะ มาแนะนำในช่องของแบมอีกนะคะ หรือใครอยากให้แบมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะแบมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊ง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 ไว้ให้แบมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกๆคน